เจ็ด พฤศจิกายนนี้ไม่ใช่แค่ค่ำคืนธรรมดา แต่คือหนึ่งในฤกษ์ที่ฟ้าเปิดในระดับสูงสุดของปี และคนที่เข้าใจพลังจักรวาล จะลงมือจุดไฟเฮงทันที รายละเอียดฤกษ์ฟ้าเปิดจุดเทียนแดงครั้งที่สี่ เราจะจุดกันในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เวลา สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า ถึง ยี่สิบจุดห้าเก้า น.พลังดาวโชคจะเปิดตรงดิ่งเข้าบ้านคุณทันที ถ้าคุณจุดถูกจังหวะจุดนี้สำคัญมากนะครับ คนที่จุดในฤกษ์คือคนที่ฟ้ากำลังให้สัญญาว่าไปต่อได้แล้ว เพราะโชคไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือพลังที่ต้องลงมือเชื่อมจุดเทียนให้ถูกเท่ากับพลังงานขยับทั้งชีวิตไฟคือตัวแทนของพลังสร้างฤกษ์คือตัวกำหนดทิศทางของพลังจักรวาลคำขอพรคือตัวล็อกพลังเฮงให้เข้าชีวิตแบบแม่นยำเมื่อทั้งสามอย่างนี้ทำตรงเวลาและตรงจุดชีวิตจะเหมือนถูกชาร์จพลังแบบเร่งด่วนไม่ใช่เรื่องงมงายแต่คือระบบพลังงานที่โบราณรู้แต่โลกยุคใหม่ลืมไปคำอธิษฐานคือหัวใจของฤกษ์นี้อย่าจุดไฟแล้วขอพรลอยๆเพราะพลังจะไม่เข้าถ้าใจยังไม่ชัดเขียนคำอธิษฐานไว้ล่วงหน้าขอให้ตรงชัดแน่นอย่าขอพรแบบแล้วแต่ฟ้าเพราะฟ้ารอคุณสั่งมันอยู่แล้วถ้าคิดไม่ออกว่าจะขออะไรทักมาหาเรานะครับผมจะช่วยแนะนำคำอธิษฐานเฉพาะคุณอย่างแม่นยำสามวิธีจุดเทียนแดงให้ชีวิตขยับหนึ่งเตรียมให้ครบเทียนแดงหยวนเป่าผลไม้พวงมาลัยค้อนยางใจที่แน่วแน่และคำขอพรที่ชัดเจนสองถึงเวลาฤกษ์ให้เปิดประตูบ้านรับพลังดาวเฮงไหว้ฟ้าไหว้พระขอพรให้ตรงจุดเคาะพื้นที่ทิศตะวันออกของบ้านเก้าครั้งตามด้วยพื้นที่ประตูหลักอีกเก้าครั้งสุดท้ายวางเทียนตรงพื้นที่ทิศตะวันออกแล้วจุดในระหว่างจุดจะสวดมนต์จะนั่งสมาธิหรือแค่นั่งนิ่งๆก็ได้เพราะพลังงานจะหมุนเข้าทันทีเมื่อคุณเริ่มจุดและเทียนนี้ให้เก็บไว้จนกว่าจะถึงจุดเทียนปีหน้าดับเทียนแล้วไปเก็บบนที่สูงหรือหิ้งพระห้ามนำมาใช้ซ้ำกติกาการจุดเทียนแดงถ้าอยากจะขยับให้โชคลาภใหญ่ขึ้นต้องจุดเทียนแดงที่ขนาดใหญ่กว่าครั้งที่แล้วเพราะโชคไม่เคยย้อนกลับแต่พลังต้องขยายตัวเท่านั้นอยากจุดฤกษ์เจ็ดพฤศจิกายนนี้อย่างถูกต้องต้องได้เทียนแท้ได้ฤกษ์เฉพาะได้แนวทางการขอพรตรงตัวคุณสรุปนะครับใครที่รู้จังหวะจะขยับชีวิตได้ไกลกว่าเดิมแล้วเจ็ดพฤศจิกายนนี้คือฤกษ์ที่ฟ้ากำลังอนุญาตให้คุณเริ่มใหม่อย่างยิ่งใหญ่จุดให้ทันขอให้แม่นแล้วชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนแบบคุณสัมผัสได้จริง